ถุงทองไปไหนเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะสืบเรื่องนี้ให้นะครับ แต่คุณต้องเผื่อใจไว้ก่อนนะว่าของเนี่ยอาจจะไม่ได้คืน
จะให้เงินคนที่เก็บของได้20,000จริงเหรอคะ
นี่พวกแก รวมหัวสมคบคิดใช่ไหม นี่มันดงมิจฉาชีพชัดๆเลยอะ
ถ้าเกิดว่าผมจะโพสต์ลงโซเชียล จะได้ไหมครับ
อันนั้นมันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของคุณนะครับ ที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้
เดี๋ยวป้าช่วยคอมเมนต์
โอ๊ย เหนื่อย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  โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เจ้านายไม่น่าให้เราไปซื้อทองเลยอ่ะเหนื่อยมากเลยอ่ะ โอ๊ย เนี่ย โอ๊ย โอ๊ยเหนื่อย โอ๊ยชื่นใจ เฮ้ย เจ้านายนี่แก่ง่ายตายยากจริงพูดถึงก็โทรมาเลย ค่ะเจ้านาย <laughs> ค่ะ ซื้อมาแล้วค่ะ อ่ะเจ้านายไม่ได้อยู่บริษัทเหรอคะ อ๋อจะเข้ามาเย็นๆเหรอคะ <laughs> ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฟ้านี่จะดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยค่ะเจ้านาย ค่ะสวัสดีค่ะ สั่งเช้าสั่งเย็นเลยนะ ถุงทองไปไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทองไม่มีอะ ทองหายไปไหนอะ เฮ้ยตายแล้วทำยังไงเนี่ย ทองไม่ใช่น้อยๆเลยอะ เฮ้ย ตายได้นะ แจ้งความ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  โอ๊ยโอ๊ย แจ้งความ ไปแจ้งความ
เดี๋ยวผมจะสืบเรื่องนี้ให้นะครับ แต่คุณต้องเผื่อใจไว้ก่อนนะว่าของเนี่ยอาจจะไม่ได้คืน
แล้วถ้าเราตั้งเงินรางวัลล่ะคะฉันยินดีให้เงินรางวัลกับคนที่เอาทองมาคืนเลยค่ะ
ทองคุณมีมูลค่าเท่าไหร่ครับ
200,000ค่ะ
แล้วคุณจะให้รางวัลเท่าไหร่อ่ะ
20,000ค่ะ
20,000ก็เท่ากับว่าเป็น 10% ของมูลค่าทองที่หายไป ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรเรียกนักข่าวมาทำข่าวและแจ้งเรื่องนี้ออกไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันต้องพึ่งโลกโซเชียลแล้วล่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณไปไหนต่อ
ฉันไปร้านข้าวค่ะไปกินข้าว
เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอนักข่าวก่อนนะ ให้มาทำข่าวแล้วก็แจ้งเรื่องรางวัลออกไป หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลที่ร้านนั้นต่อ
ค่ะ
คุณตำรวจมีอะไรเหรอคะ
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้มาทานข้าวที่ร้านของป้าแล้วก็ได้ทำทองหายไปผมก็เลยมาขอสืบหาข้อมูลที่ร้านของป้าเนี่ยแหละครับ
อ๋อไอ้ที่ประกาศจะให้รางวัลใช่ไหมคะคุณตำรวจ
ใช่แล้วครับยังไงผมขอความร่วมมือด้วยนะ
ได้ค่ะ อืมเออป้าคุ้นๆหน้าแล้วค่ะที่คุณแวะมาสั่งโอเลี้ยงแก้วใหญ่แล้วก็ข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเออป้าคะแล้วป้าเห็นฉันเนี่ยถือถุงอะไรมาบ้างไหมคะ
อืม ตอนเข้ามาน่ะไม่ทันสังเกตนะ แต่ตอนขากลับออกไปเนี่ย คุณคะคุณคะ ลืมของค่ะ
อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะป้านี่ถ้าหายอะฉันตายแน่ๆเลยจ้ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะฉันจำได้แล้วตอนที่ฉันกินข้าวเสร็จอ่ะฉันก็ถือถุงนั้นไปด้วยแล้วฉันก็ไปนั่งวินค่ะ
อืม
วินมอไซค์เหรอแล้วคุณจำหน้าวินมอไซค์คนนั้นได้ไหม
เอาข้าวผัดหมูจานหนึ่งครับป้า
อ๋อคอยเดียวนะโหนง
เอ้า คุณนั่นเองอ่ะ ผมไปส่งคุณที่บริษัทแล้วไม่ใช่เหรอครับทำไมคุณยังอยู่ที่นี่
อ๋อ คุณฉันจำคุณได้แล้วตอนที่คุณไปส่งฉันที่บริษัทอ่ะคุณเห็นฉันถือถุงอะไรไปบ้างปะ
เห็นครับมีอยู่ถุงหนึ่ง
นี่หมายถึงกระเป๋าที่ผู้หญิงคนนี้สะพายอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับผมเห็นจริงๆว่ามันมีอยู่ถุงหนึ่ง
ตอนขึ้นรถเนี่ยมีถุงอยู่แล้วตอนลงรถล่ะ
เชิญครับ70 บาทครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนก็ได้ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ <laughs> คุณดูท่าทางเหนื่อยๆนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถุงที่ผู้หญิงคนนั้นเขาถือมาก่อนขึ้นรถเราอะ แถวนี้ก็ไม่มีนี่หว่า
เฮ้ย ฉันว่ามันต้องหล่นระหว่างทางแน่เลยอะแล้วแบบนี้ฉันจะไปหาที่ไหนเจอเนี่ย
ในถุงใบนั้นนะมีของมีค่าอยู่นะแต่ผู้หญิงคนนี้ได้ทำหายไป เขาก็เลยประกาศให้เงินรางวัล 20,000 ถ้าหากว่าใครเจอ
ผม ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่เห็นจริงๆ
ขอโทษนะคะคุณตำรวจ จะให้เงินคนที่เก็บของได้20,000จริงเหรอคะ
เจ้าของทรัพย์คือผู้หญิงคนนี้เขาประกาศว่าจะให้รางวัล
ถ้าเธออยากได้เงินรางวัลอ่ะเธอไปหาถุงนั้นให้ฉันสิ
นี่คุณ พูดกับเด็กดีๆหน่อยสิ
คุณคะ ในถุงนั้นเป็นทองใช่ไหม ถ้าใช่อ่ะหนูอยากรู้ว่าเป็นทองแบบไหน
โอ๊ยก็สร้อยทองไง
หนูจะได้เงินรางวัลใช่ไหมคะถ้าหนูเป็นคนเก็บทองถุงนั้นได้
ได้สิเขาประกาศให้เงินรางวัล 20,000 เลยนะ
ถุงนี้ใช่ไหมคะ หนูเก็บได้ตรงริมถนน ว่าจะเอาไปแจ้งความตามหาเจ้าของพอดีเลยค่ะ
นี่ ถุงมันเหมือนของฉันเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูสิ เร็ว ทองของฉันจริงๆด้วยอ่ะครบเลย คุณตำรวจคะฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ แล้วเงินรางวัลหนูล่ะคะ
แหมทำดีเพื่อหวังผลตอบแทนนี่เอง อยากได้ก็เอาไป อ่ะ
ทำไมให้หนูแค่นี้ล่ะ ไหนบอกว่าจะให้20,000นี่ หนูอยากได้เงิน หนูจะพาพ่อไปหาหมอ
นี่คุณ คุณก็ให้รางวัลกับเด็กไปตามที่คุณประกาศไว้สิ
คุณตำรวจก็เห็นนะคะว่านางเด็กเนี่ยแอบเอาทองเก็บไว้อะแต่พอรู้ว่ามีรางวัลขึ้นมามันก็รีบเอาทองมาให้เลยอะคุณตำรวจต้องจับเด็กนี่ด้วยซ้ำนะคะ
คุณครับคุณทำแบบนี้มันเกินไปนะ เด็กเขาอุตส่าห์เอาของมาคืนด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ทีแรกคุณก็ร้อนใจก็เลยตั้งเงินรางวัลแล้วยี่จะมาเบี้ยวเด็กมันได้ยังไง
นี่พวกแก รวมหัวสมคบคิดใช่ไหม นี่มันดงมิจฉาชีพชัดๆเลยอะน่ากลัวฉันไม่อยู่แล้วไป ถอย
คุณ
หนู คือน้าขอโทษด้วยนะ น้าทำอะไรไม่ได้จริงๆอะถ้าหากว่าเจ้าของทรัพย์เขาทำแบบนี้ แต่เชื่อน้าเธอว่าวันหนึ่งเนี่ยผลกรรมต้องตามทันเขาแน่ เงินนี้เป็นรางวัลน้าให้นะ หนูทำความดีต่อไปนะลูก
ขอบคุณค่ะ
คุณตำรวจครับ ถ้าเกิดว่าผมจะโพสต์ลงโซเชียล ให้คนในสังคมช่วยลงโทษนางงกหลอกลวงคนนั้น จะได้ไหมครับ
อันนั้นมันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของคุณนะครับที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้
อืมดีๆเลยเดี๋ยวป้าช่วยคอมเมนต์
ครับ
ในที่สุดก็ได้ทองกลับคืนมาเราก็ไม่ต้องเอาเงินตัวเองไปซื้อทองคืนเจ้านายด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปให้เงินรางวัลใครด้วยอ่ะ
คุณฟ้า ไหนทองของผมล่ะ
นี่ค่ะเจ้านาย
แล้วนี่ตกลงคุณไม่ได้ให้รางวัลคนที่หาทองเจอเหรอ
เจ้านายรู้ได้ไงอะคะ
เขารู้กันทั้งโซเชียลแล้ว และเขาก็ไม่ได้ด่าแค่คุณ เขาพานด่าถึงบริษัทของผมด้วย
ไม่จริงอ่ะ เฮ้ย นี่พวกมันเอาฉันไปโพสต์ว่าฉันเบี้ยวเงินเด็กแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้คุณเข้ามารับเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะ แล้วก็ไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก ผมไล่คุณออก
เฮ้ย
จำเอาไว้ด้วยนะ คำพูดอะถ้าหลุดออกจากปากของเราแล้ว มันคือนายของเรา แต่ถ้าไม่ทำตามที่พูด ผลเสียก็จะตามมาอย่างนี้แหละ
เจ้านาย โอ๊ย ทำไงล่ะทีเนี้ย ตกงานแล้วจะเอาเงินที่ไหนกินน่ะ โอ๊ยหนี้สินท่วมหัวอีก ค่ารถค่าบ้าน ทำไงดีวะเนี่ย โอ๊ย
คนเราถ้าพูดไปแล้วทำอย่างที่พูดไม่ได้แล้วยังหัวหมอ สังคมก็จะไม่มีวันให้อภัยเด็ดขาด คำพูดก็เหมือนนายของเรา ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้ อย่าพูดออกไปซะดีกว่า
ไอตอนขึ้นวินไปเนี่ยมีถุงไปด้วยแล้วตอนลงจากรถเนี่ยเอ้ยโทษโทษโทษ วินมอเตอร์ไซค์เหรอแล้วอ๋อโทษครับ รถ
เดี๋ยวค่ะ แล้วเงินรางวัลหนูล่ะคะ
แหมทำดีที่ไหนก็หวังผลนี่เองอ่ะ อยากได้ก็เอาไป
ยิ้มเลย เฮ้ยเรื่องมันเอา
เฮ้ย นี่พวกมันเอาฉันไปโพสต์ว่าฉันเบี้ยวเงินเด็กเหรอเนี่ย เออว่ะขอโทษขอโทษ acting เปิดโอเคค่ะ